ฝูงบินยักษ์ผึ้งหลวงมาทำรังที่บ้าน6รังน่าเหลือเชื่อหรือจะมีโชค ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งให้เราด้วยครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้แอดจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องน่าเหลือเชื่อนะครับผึ้งหลวงนะครับทั้งหมด6รังนะครับมาทำรังอยู่ที่บ้านนะครับบ้านเลขที่นะครับแอดบอกไปเลยนะครับไม่มีกั๊กนะครับบ้านเลขที่ 106/3 นะครับมาทำรังจำนวน6รังนะครับอยู่ที่ตำบลบ้านทำเนียบอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพร้อมพาชมรังผึ้งนะครับทั้งหมด6รังเลยนะครับขอขอบคุณสวัสดีครับ